อาจารย์ครับขอยาเข้าห้องครับ
ทำไมถึงเพิ่งมาล่ะอาชิ การบ้านก็ไม่ส่งครูเลยนะ เพื่อนเขาเรียนไปถึงไหนแล้วนี่
ครับครับ
ได้เข้ากลุ่มยัง สถานที่ทางประวัติศาสตร์ แต่ว่าหนูจะต้องไปสืบค้นนะคะ แล้วก็จะต้องจริง ๆ มันหาข้อสรุปไม่ได้เพราะว่า
ชี้วันนี้ได้เงินเยอะนะลูกอ่ะ เอาข้าวสารที่อยากได้
บ้านเรา แสนสุขใจ แม้จะอยู่ที่ไหน
ตัวร้อนจี๋เลย ไม่สบายหรือเปล่า ทากาชิ
ยายครับ ท่อรักผมไหม
ซึ้งใจเพราะใช่
เดี๋ยวยายไปหาข้าวหายาให้กินนะลูก
อ้าว ไปดูลูกหน่อยสิ ลูกไม่สบายนอนอยู่ในห้องอะ
ช่างมันสิ แม่ก็รู้ว่าผมคิดยังไงกับมัน เกิดมาวันแรกก็ทำให้แม่มันต้องตาย แล้วดูสิ เกิดมาก็ยังไม่เหมือนคนอื่นเขา ผมอายรู้ไหม
เวรกรรมของทากาชิจริงๆ
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง